สวัสดีครับกับสวัสดี FC แฟนคลับนะครับในต้นกาสุขุสุขคนครับวันนี้มาดูผลงานนะครับผลงานการผสมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับผมผสม เจ้า vL Rojo 6/122 ไว้นะครับตอนนี้ได้เกือบเดือนยังครับผสมไว้
ผ่านสองรอบแล้ว
ผ่าน2รอบแล้วนะครับตัวนี้เป็นวัวเลือดลอยครับพี่น้องครับ
ผ่านสองรอบ
เลือดร้อยได้มาจากฟาร์มที่ไหนนะครับนี่
เอามาจากสุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะครับเอามาจากสุรินทร์มูลค่าเท่าไหร่นะครับในตัวนี้
ตอนนี้รวมๆก็ประมาณ250,000ครับ
โอ้นะครับ250,000นะครับเอามาเลี้ยงกี่เดือนครับมันเป็นสัตว์นี่ครับนี่
อันนี้ประมาณ ได้มา10 กว่าเดือนมั้งได้
โอ้โหแสดงว่าเอามาตอนวัยเด็กเลยนะครับ
ครับเอามาตอนนั้นเล็กๆอยู่
โอ้มาตอนเล็กๆนะครับแบรนด์ HP 9นะครับรหัส1116นะครับพี่น้องครับเนี่ยสวยงามครับพี่น้องครับพันธุกรรมดีนะครับ
มื่นล่ะ
สวยดีนะครับขนาดต้นกระหนอกครับพี่น้องครับเนื้อหนังดีนะครับ พันธุกรรมสวยนะครับพันธุกรรมเขามาดีครับพี่น้องครับเนี่ยลึงสวยดีนะครับ
ใช่นี่ยังก็ห้องไปเจอ
เล็บงาม ลดจากการทำเขานะครับตอนนี้ประมาณอายุจักเดือนนะครับตอนนี้จักปี
ตอนนี้น่าจะ18 เดือนได้ 18 19 เดือนประมาณ
18 เดือน นะครับโอ้ สวยนะครับเดี๋ยวลองดึงไปฝั่งนู้นอีกได้ไหมครับ เนี่ยโอ้โห
นี่ลูกมา
ผสม vL Rojo 6/122 นะครับพี่น้องครับเนี่ย
เอ๊ะลูกมานี่มา
ที่นี่ที่ไหนนะครับบ้านน้องหมีบ่
น้องหมี
บ้านน้องหมีนะครับเนี่ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้โหให้เบิ้ง
เด็ก
นะครับเนี่ย ผสมรอบเดียวนะครับเนาะผสมรอบเดียวนะครับ
ครับ
วันนี้มีโอกาสมาผสมให้ลูกค้านะครับที่เพิ่นมาติดต่อว่าหมอทางไหนมาผสมให้นะครับ <laughs> เนี่ยสวยมากพันธุกรรมดีนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าต้องทำสมาธิสักหน่อยนะครับพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยว ไม่ค่อยได้เล่นกับแก
โอ้โห สวยสวยนะครับ ตัวนี้เป็นสัตว์ยังครับเนี่ยตัวนี้
ตอนนี้เป็นแล้วครับแต่มันผ่านไปแล้ว
อ๋อ
ลืมวัน
<laughs> ลืมวันนะครับแกก็สงสัยอยู่ทำไมวัวร้อง
เดี๋ยวไว้รอบหน้า
<laughs> นะครับ ไว้รอบหน้านะครับคาดว่าจะใส่ตัวไหนครับตัวนี้
เราจะเอาซูเปอร์เอ็กซ์ตัวนี้
มันจะใส่ซูเปอร์เอ็กนะครับ
ครับ
สุดยอดพ่อพันธุ์นะครับซูเปอร์เอ็กเนี่ยตัวนี้เลือดร้อยนะครับเบิ้งจังไหนก็งามครับเบิ้งจังไหนก็หนานะครับ ใหญ่ยาวลึก โอ้
นี่ แล้ว
สวยมากสวยมากนะครับ
ออกมา
ไม่ยอมออกแดดเลย ไม่ยอมออกแดดเลยเนี่ย
ไม่ยอมไป ไม่ยอมไป
ผมเป็นยังครับเพราะว่าเมื่อนี้มาผสมก็เลยกลายเข้ามาเบิงนะครับกลายเข้ามาเบิงผลงานที่เราผสมใหม่นะครับ เดี๋ยวถ่ายโปรไฟล์ก่อนนะครับ
นี่มาแล้ว
เดือดร้อยพร้อมใบเพชรนะครับตัวนี้ไม่ได้เปิดราคานะครับ
ลองมานี่มาลูกมา อันนี้มาเร็ว
ได้มา
มามามาเฮ้ย
ในราคา200,000กว่านะครับ200,000เกือบ250,000ทั้งค่ารถค่าหยังครับพี่น้องครับ สวยงามครับ เลี้ยงเป็นผู้ผิดหวังครับส่วนสูงก็ประมาณสัก140เนาะครับเนาะ140กว่านะครับเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาแล้วครับนี่
อะไรมาลูกมา
ไม่ธรรมดานะครับออกแดดแล้วเนี่ย สวยงามมากๆเลยครับเนี่ย โอ้โห แผ่นหลังกว้างดีครับพี่น้องครับเนี่ยทายฝาก FC ด้วยครับเด้อเพิ่นก็ติดต่อมาจาก YouTube เนี่ยแหละมาผสมให้เพิ่นนะครับ <laughs> นี่ครับ แผ่นหลังกว้างนะครับเนี่ยกกหางไงนะครับบันไทยลำดีนะครับแผ่นสีเนี่ยถือว่าใส่ได้เลยครับสีงามเลยครับ
เอาเป็นบัตรเกียร์อะไรไปใจ
นี่สวยงามครับสวยงามพอดีมาผสมกันเลย เอามาเบิ่งผลงานเฮานะครับ นี่ลุ่นไปน้ำกันครับพี่น้องครับลุ่นไปน้ำกัน เลือดร้อยพร้อมใบเพชรนะครับตัวนี้ สวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆ โอ้โห ยืนแบบนี้ยิ่งสวยครับพี่น้องครับเบิ่งขาหลังนะครับ พี่น้องสนอกสนใจวัวกำลังเป็นสัตว์นะครับยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรนะครับ0644867066ครับ0644867066มีหลากหลายพ่อพันธุ์ครับสุดยอดพ่อพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์เอ็กนะครับซูเปอร์เอ็กแล้วก็คองโก KF68 KF31 นะครับแล้วก็ CY096 ฮิวโก้นะครับมีหลายตัวเลยครับเนี่ย เอามื้อนี้นำบรรยากาศซับนี้มาให้พี่น้องรับชมนะครับฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ